เครื่องแกงนะคะ เกลือ พริกไทย ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง พริกแช่น้ำนะคะ สีแดง แล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็ก มีกะปิค่ะ มีผิวมะกรูดนะคะ กะปินี่ก็ใช้กะปิดีๆก็จะอร่อยนะคะ ลูกผักชียี่หร่าคั่วแล้วก็ตำให้เรียบร้อยเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มตำพริกกันเลย ก็จะมีเกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งไม่ได้แช่น้ำนะคะ แล้วก็จะมีใส่ข่าตะไคร้ค่ะ ลงตำ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ตำยากนิดนึงนะคะ ก็ตำเลย จากนั้นก็จะใส่หอมกับกระเทียมค่ะ แล้วก็ตำรวมกันนะคะ ใส่กะปิด้วย
ลูกผักชียี่หร่าคั่ว ตำ เพื่อความหอมของแกง
ตำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้น้ำพริกแกงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกงกันเลย ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อนะคะ แล้วก็เคี่ยวกับกะทิให้เขาสุก เพราะว่าเนื้อวันนี้ของตาจะเป็นเนื้อที่เหมือนเสือร้องไห้ เขาก็จะเหนียวนะคะ ทีนี้ก็จะต้องเอามาเคี่ยวนะคะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาเนื้อมารวนกับหางกะทิเนาะ รวนให้สุก รวนให้สุกเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครเป็นเนื้อที่นุ่มๆ หรือว่าไม่ มันเปื่อยแล้วก็ไม่ต้องรวนอะไรมากนะคะ พอสุกก็พอ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำแกงกันเลย ใช้กะทินะคะ หัวกะทิ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแกงนะคะ ที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ตามชอบนะคะ จะใส่มากใส่น้อยสำหรับพริกแกงนะคะ จากนั้นก็ให้กะทิเขาเดือดนิดนึงนะคะ แตกมันนิดหน่อย จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกง อย่างที่บอกนะคะ ใส่ตามชอบเลย จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยขนาดไหนนะคะ ของตาใส่ประมาณสัก สามช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าแกงเนื้อประมาณสักครึ่งกิโล จากนั้นเราก็ผัดเคี่ยวไปจนน้ำพริกแกงของเราเนี่ยหอมแตกมันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็รอให้เขาแตกมันนิดนึง ก็ใช้เวลานิดหน่อยนะคะในการผัด จากนั้นเราก็จะนำเนื้อที่เรา รวนเอาไว้นะคะ ก็เอามาใส่แล้วก็ผัดให้เข้ากับน้ำพริกแกงของเรานะคะ เนื้อเนี่ยจะนุ่มแล้วก็จะอร่อยเข้ากับน้ำพริกของเราได้ดีเลย ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดสัก สามถึงห้า นาทีนะคะ หรือว่าถ้าไม่ต้อง ถ้าเนื้อไม่เหนียวก็ไม่ต้องผัดมากนะคะ ผัด สัก สามถึงห้า นาทีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ลงผัด ด้วยการจะได้หอมๆค่ะ จากนั้นเราใส่หางกะทิหรือว่าจะใส่น้ำก็ได้นะคะ ของตาน้ำล้างครกใส่ แล้วก็รอให้เขาเดือดค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันเนาะ พอแกงเริ่มเดือดนะคะ ใส่หน่อไม้ที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ รอน้ำแกงเดือด ให้ หน่อไม้แล้วก็เนื้อนะคะ เข้ากับน้ำแกงได้ดีๆ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ สักหนึ่งช้อน ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยหน่อยได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยความเค็มจากน้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช้อน หรือใครชอบเค็มมากเค็มน้อย อันนี้ก็ แล้วแต่รสชาติของแต่ละท่านเลยนะคะ เพราะว่าพริกแกงแต่ละท่านเนี่ยไม่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าตารู้ว่าตาใส่เกลือขนาดไหน ถ้าคุณผู้ชมซื้อแกงซื้อนะคะ ก็ต้องชิมรสเอาก่อน ก่อนที่จะใส่น้ำปลานะจ๊ะ เดี๋ยวจะเค็มแล้วก็จะแก้ยากค่ะ จากนั้นชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาจ้ะ เพื่อความหอมของแกงของเรานะคะ แกงเนื้อนี่ขาดใบโหระพานี่ไม่ใช่แกงเนื้อเลยนะ จะหอมมาก หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ ตาใส่พริกพริกสดเลย เพราะว่าพริกชี้ฟ้าที่อเมริกาหายากค่ะ ก็จะใส่เป็นพริกขี้หนูสีแดง เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงเนื้อของเรา เนื้อกรุบๆนะคะ เดี๋ยวก็จัดใส่จาน ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียว อร่อยๆ หรือว่าเป็นปลาสลิดทอดนะคะ ก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วยนะคะ เสิร์ฟกับข้าวสวยกัน ทานกันได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ทำไม่ยากเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าได้พริกแกงดีๆ หรือว่าน้ำพริกแกงที่เราตำเองเนี่ย รับรองความอร่อยแกงนะคะ ถ้าได้พริกแกงถึง ก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะ ถ้าชอบช่วยกันกดแชร์กด กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ตาด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะทุกคน ขอบคุณค่ะ